อ๋อเดี๋ยวนะนี่นี่คือเราเพิ่งเข้าถ่ายทอดสดหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้กดไม่ได้กดถ่ายทอดสดไหมอ่ะ ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งคนหรือเปล่าฮะใครมาแล้วช่วย ช่วยส่งชื่อนิดนึงนะฮะจะจะได้ทราบว่าเป็นใครนะฮะ ถ้าเราย่อจอเล็กเนี่ยมันก็จะเบี้ยวอย่างเงี้ยเนาะ นะ ปรับให้มันเต็มเดี๋ยวจะลองขอขอปรับสักครู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอาเอา โหมด stream อ่ะโหมด stream อย่างนี้นะแล้วก็อ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ อ่ะน่าจะประมาณนี้ น่าจะได้แล้วมั้งคราวนี้เราก็จะเห็น เห็นอะไรชัดขึ้นนะฮะ ฮัลโหลฮัลโหล test <laughs> อ่าโอเคเดี๋ยว เราอัด มาอธิบายกันก่อนนะว่าวันนี้นะเราจะมาทำอะไรกันบ้างนะฮะก็เดี๋ยววันนี้นะฮะ อ่าเราจะมา gacha กันนะครับสำหรับตู้ของน้อง ako นะฮะที่เพิ่งเข้ามาประมาณ เติมมันบอกว่ามันจะเปิดบ่ายสามแต่ว่าประมาณบ่ายโมงกว่าๆมันก็เปิดละ <laughs> เราก็รออยู่นะรออ่าแล้วก็วันนี้จะมาเปิดน้อง ako กันนะครับนี่ตัวนี้นะฮะน่ารักมากๆเลย เรามาดูกันก่อนนะว่าน้อง ako สามารถทำอะไรได้บ้างนะฮะ อ่ะมาดูนะฮะ อยู่ไหนอยู่ไหนอ่านี่นะฮะน้อง ako นะฮะ คือต้องบอกว่าเป็นตัว special ที่แข็งแกร่งแล้วก็แข็งแรงมากๆเลยนะเนื่องจากมี skill ที่ เร่ง damage ได้ดีมากๆนะก็คือการเพิ่มค่า critical นะฮะนี่นะที่เลเวลห้านะครับ สามสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม crit damage อีกต่างหากด้วยนะก็คือทั้งเพิ่ม critical rate แล้วก็เพิ่มทั้ง crit damage ด้วยนะแล้วก็ skill รองของน้องนะฮะนี่นะฮะเพิ่มความเสียหาย crit ของฝ่ายเราทุกคนเลยนะฮะอีก สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คุณนมไม่ใช่คุณนมนะฮะ แอดไก่นะฮะไก่ทอดนะฮะ ยินดีต้อนรับนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามากาชากันนะมาดูเกลือกันว่าวันนี้จะเกลือหรือไม่เกลือนะฮะอ่าโอเคได้ยินเสียงเสียงชัดไหมคุณนม <laughs> อ๋อไม่ถึงน้อง ako <laughs> ได้ยินเสียงชัดไหมฮะเสียงเสียงในเกมดังไปหรือเปล่านะขอ sound check นิดนึงนะฮะก่อนที่จะไปเริ่มกัน ใหญ่โตนะฮะ อ่าโอเคเริ่มเริ่มเริ่มทยอยเข้ามากันบ้างแล้วนะฮะเป็นว่า เดี๋ยวก็จะ เอาเลยไหมอ่ะ ใหญ่โต <laughs> น้องน้องเขามีฉายาอีกฉายาหนึ่งก็คือโดเรมอนนะคือเหมือนกับ ต้นแบบของตัวน้องเนี่ยจะมาจากโดราเอมอนนะฮะหลายๆคนพูดนะชัดครับโอเคนะฮะนี่นะน้องก็มีกระดิ่งที่คอด้วยนะแล้วก็ นะฮะผมจะเป็นสีฟ้านะฮะชุดสีฟ้านะฮะแล้วก็ตรงหน้าท้องของโดเรมอนจะเป็นสีขาวนะฮะแต่ว่าอันนี้เออไม่ใช่หน้าท้องนะแต่เป็นหน้า <laughs> เอส ดี เอฟ นะฮะ <laughs> โอเคนะฮะเอาเป็นว่าเริ่มไป เริ่มกันก่อนเลยก็ได้นะมาเลยดีกว่า
うん、よし。今日もいい天気ですね。
โอ้ยผิดผิดผิดเข้าผิดที่ อ่ะมาเลยนะฮะมา คือผมแอบส่องช่องอื่นดูนะบางคนก็ห้าสิบโลได้นะบางคนก็ การันตีนะ <laughs> บางคนก็สิบโลอะไรอย่างนี้นะเราเองก็ ไม่อยากให้ถึงการันตีนะวันนี้เตรียมเพชรมาทั้งหมด ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย กว่าเพชรนี่นะฮะการันตีมันจะอยู่ที่สองร้อยนะฮะถ้าครบสองร้อยโลแล้วเราไม่ได้ ako นะก็สามารถมารับตรงนี้ได้เลยนะแต่เราก็ไม่อยากถึงการันตีนะอยากจะสัก เอ่อสักห้าสิบโลอะไรอย่างนี้ก็ก็โอเคนะห้าสิบโลอภัยได้นะฮะห้าสิบโลเอาเป็นว่ามาเริ่มเลยดีกว่ากดทีเผลอไปก่อนหนึ่งที <laughs> เกลือแล้วเนี่ย ตรงที่ น้องดีใจเมื่อกี้จะต้องเป็นสีชมพูนะถ้าถ้าจะได้ตัวลุงนะฮะอ่าแล้วก็ยังมีโอกาสอีกทีหนึ่งนะก็คือแตกลุงตรงนี้นะฮะหลังจากที่เราเซ็นชื่อเสร็จนะมาลุ้นกันนะฮะ อ่ะ สามดาวนะฮะเป็นลายเซ็นหลักที่ผมใช้อยู่ประจำนะฮะ โอเคเรียบร้อยเกลือไปหนึ่งนะฮะอ่าสามมีสามทอง
小さいからってなめないで。
ไปนะฮะ
将来性はものすごいんだから。
นี่นะเพิ่มนับสิบแล้วนะ ครบสองร้อยก็การันตีนะก็คงไม่อยากไปถึงตรงนั้นนะฮะ นี่นะดูความน่ารักของน้องเขาโอเคไปต่อนะฮะสำหรับ ยี่สิบโรนะฮะ ไป ตรงนี้เป็นสีชมพู อย่างนี้นะฮะ <laughs> สูตรสามดาวไม่มาเหรอเนี่ย สามดาวนะ โอ้โหไม่แตกลุงด้วย โอ้โหอันนี้เหลือแค่สองทองเอง
ご主人様と一緒に
รู้สึกว่า
楽しい一日を始めちゃおう。
เริ่มต้นไม่ค่อยดีกลิ่นเหม็นๆยังไงก็ไม่รู้นะ เหม็นทะเลเหม็นสาบเหม็นสาบเกลืออะไรประมาณนี้ <laughs> อ่ะเราจะลองเราจะลองดูตัว พี วี ของน้องสักรอบหนึ่ง นี่นะฮะ นั่งเก้าอี้ด้วย โอเคนะฮะไปนะฮะสิบที่สาม ขอสีชมพูตรงนี้ปริงโอเคนะฮะมาแล้วตัวแรก อ่า มาเซ็นชื่อหน่อยรับรับน้องหน่อยนะตรงนี้ ako นะฮะ ako ฮะ ako อ้าวไม่ติดนะ <laughs> โอเคนะฮะตัวที่สามนะฮะ
本の中の物語のように。説明や解説が必要なら私に任せてください。
น้อง ako นะฮะอยู่โรงเรียนของเกเฮนนานะฮะ เกเฮนนาเนี่ย มันลายอยากคล้ายๆอย่างเงี้ยมีสามสามเส้นเหมือนกันอ่ะแล้วก็ต้องมีฉากมืดๆของเกเฮนนานะแล้วก็จะ พูด ประมาณว่าอะไรฉันจะไม่ทำผิดนะฮะถ้ามันขึ้นอย่างนี้ก็ใช่เลยนะก็ ถ้าได้คือหยุดเลยนะ <laughs> จบสามสิบโลนี่ happy happy ending มากๆนะเรามาลุ้นไปด้วยกันดีกว่าโอเคสามสองหนึ่งไป
イズナ参上です。
<laughs>
先生の、いえ、主殿のお呼びを受けて走ってまいりました。
นินนิน
にんにん。
นินนิน <laughs> โอเคหลุด rate ไปหนึ่ง <laughs> นอก rate ไปแล้วนะเรียบร้อยหนึ่งตัว เอานะเราก็ไม่อยากจะให้มันหลุด rate บ่อยๆนะแต่ตัวนี้หลุดซ้ำมาด้วยก็ถือว่าไม่ดีไม่ดีไม่ดีเอาใหม่ไปต่อ ไก่ไก่ไก่เดี๋ยวแอดไก่ เปี้ยงโอเค ต่อเนื่องโอ้โห rate สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอาเรื่องอยู่ เมื่อกี้น้องเขาอาจอ่านภาษาไทยไม่ออก <laughs> โอ้ยไม่เขียนทุเรศอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยมาตอนโอ้โห สองตัวมาเลยไหม มาแล้วไหม เรียบร้อย
ゲヘナ学園風紀委員会所属の行政官、アマオアコ。
โอ้ยปิดตู้แล้ว
今後は業務担当ということで、
สี่สี่สิบโลเอง
どうぞよろしくお願いいたしますね。
แถมอีกตัวหนึ่งตัวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> จบอย่างรวดเร็วโอ้ดีจังเลยเนี่ยประหยัดเพชรไปตั้งเยอะเอาไว้เก็บไว้เปิดตู้ต่อไป <laughs> เรียบร้อยนะน้อง ako โดราเอมอนมาแล้วนะ <laughs> เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะ อ่ะไปลุ้นอีกตัวหนึ่ง ako ซ้ำหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยแถมเชอริโน่ด้วย โอ้น้องหนวดน่ารักนะน้องหนวดน้องหนวด
レッドウィンター連邦学園書記長のお出ましだ。光栄に思うがいい、カムラッタ。
<laughs> โอเคนะ สี่สิบโลเรียบร้อยนะครับแถมก็
ミレニアム学園、
ได้ลุงมาอีกสามลุง
音瀬小玉。
โอ้ไม่มี
先生の声が聞こえたので、
ไม่มีอะไรดีกว่านี้อีกแล้วนะ
ここに来ました。
<laughs> เรียบร้อยนะ ไอดีดองจะให้หรือเปล่าล่ะถ้า ถ้าไก่ให้ก็ยินดีนะ <laughs> ไม่ซื้อนะของฟรี เอามาเปิดเล่นขำๆอย่างนี้ได้นะไม่มีปัญหาได้ เรียบร้อยนะครับปิดตู้เพชรใช้ไปแค่นิดเดียวเอง <laughs> ได้น้อง ako มาแล้ว โอ้โห <laughs> level max ทันทีนะ <laughs> ไปเลยนะ
成長していますね。
<laughs> โกงนะ เอานะนานๆทีนานๆทีนิดนึงก่อนนิดนึง
自分でもその、びっくりです。
ก็แหม ใครจะไปโกงสู้แอดไก่ได้นะฮะแอดไก่แห่งซึบาสะดีมทีมนะ
こういうことは気軽にすることではないでしょうね。
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งอัพตรงนี้นะ
何が狙いですか？何か。
<laughs> เดี๋ยวมัน รีบรีบปั้นในส่วนของ แอล ทู ดี นะมันจะมีเก้าอี้ที่น้อง ako ชอบไปนั่งอยู่นะเป็น เห็นว่าเป็นอนิเมะนะฮะในส่วนของคาเฟ่นะฮะ <laughs> นี่นะฮะ นี่นะครับเรียกตัวมาทันทีนะอยู่ไหนล่ะ
今年の夏も
โอ้
先生と一緒にいられるんだね。
ไปมากลายว่าเหลือแอดไก่คนเดียว <laughs> คนอื่นหายไปไหนหมดนะ ako หาย
ああ、
อ๋ออยู่นี่ ako
牛乳は嫌い。飲まなきゃいけないって分かってるから、なおさら。
เอเดียฟันไดนะอันนี้รอไปก่อน ไหนอะเก้าอี้ ako หายไปไหนนะ
これがどういう感情なのか、
เดี๋ยวนะฮะขอ
もう少し検討するじ。
เซตเก้าอี้ ako ก่อนนะเก้าอี้ ako จะอยู่ตรงไหนเนี่ยผมไม่มั่นใจ นี่นะมาดูที่เฟอร์นิเจอร์เนี่ย นี่หรือเปล่าอันนี้อันนี้อันนี้
なるほど。
เดี๋ยวลองดูนะเอามาวางไว้นะฮะอ่ะเปลี่ยนมุมหน่อย เฮ้ยเดี๋ยว นี่น้อง ako มานั่งแล้วนะ
この水着、変じゃないかな。
เดี๋ยวดูซิชอบของขวัญอะไรนะ เช็คดูหน่อย โอ้อันนี้หนังสือนะฮะอ่านหนังสือว่าโอเคอยู่ เราจะดูอันที่น่ายิ้มที่สุดก่อนนะ วันนี้นะ อะไรเนี่ย อาหารเสริมเพื่อสุขภาพนะ เอาไปเลยนะ
業務外での関係でもお望みなんですか？
มีไหมอ่ะ
そういうのは早いですよ。
แอดไก่ แอดไก่มี ไอ ดี
まだ。
ไอ ดี ดองมาแบ่งให้ไหมอ่ะ เพราะว่าแอดไก่ก็จะ เปิดเองอยู่แล้วไหมอ่ะ stream ใช่ไหมเออ ก็ไม่น่าจะมีมาให้เราเนาะ
はあ。ええ、
โอ้โหเรียบร้อยนะ
認めますよ。
ขึ้นขั้นห้าไปแล้ว
先生のことを嫌いだとは。
เอาไปเลยนะฮะ
はあ。
โอ้ขั้นเจ็ดแล้วนะมีอีกไหมฮะเพราะว่าก็อยากจะเก็บเก็บเอาไว้สักนิดนึง
ええ、認めますよ。先生のことを嫌いだとは思っていません。
ดูก่อนว่า มีชอบอันอื่นไหมนะฮะ
で、それでだったら何なんですか？
มีไหมเนี่ย ถ้าไม่มีก็จะยัดให้ไปเลยนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ของสำคัญนะฮะ <laughs> ของสำคัญนะ สวัสดีครับคุณเบิร์ดนะ เปิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> คุณเบิร์ดเพิ่งมา คุณเบิร์ด
これがどういう感情なのか、もう少し検討する時間をください。
ได้ไปแล้วนะสี่สิบโลออกไปเรียบร้อยนะ โอเคนะ จบเร็วอย่างนี้ก็ก็ดูคอนเทนต์อาจจะมันดูน้อยๆไปนิดนึงนะฮะ แต่ว่าในส่วนของการประหยัดเพชรนี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะ <laughs> อยู่ไหนฮะ นี่นะ นี่นะครับ ได้เรียบร้อยไปแล้วนะ skill อันนี้สำคัญมากนะฮะสำหรับ skill อี เอ็กซ์ นะฮะ ต้องยัดให้เต็มก่อนนะ อ๋อ อันนี้ผมขาด ผมขาดอีกยี่สิบนะ เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มเอาได้ เอาทีหลังไม่เป็นไรนะ ก็ คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะฮะ เจอกันใหม่ก็คงอาจจะเป็นคลิปของในส่วนของ gacha ใน
美味しいスイーツが食べたい。
ในตู้
あ、先生。
น่าจะเป็นตู้ ตู้ไหนอะตู้ปีใหม่ไหมอะตู้ limit ปีใหม่นะฮะ ตู้ของมุสกิปีใหม่กับอารุปีใหม่ หรือไม่ก็วากาโมะนะ ถ้าวากาโมะมาก่อนนะ ตู้ต่อไปจะเป็นตู้ของออนเซ็นนะ คาดว่าน่าจะข้ามนะฮะ อ่า คาดว่าน่าจะข้าม เรียบร้อยนะ น้อง ako มาแล้ว <laughs> นั่งมานั่งเล่นตรงนี้แล้ว ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ คลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ ไอ้วาย <laughs> อยู่นี่เอง โอเค โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ